ผู้เผ่าดาบทรราช นี่เจ้าหมายความว่าเผ่าดาบทรราชมาที่ภูเขาจงหนานงั้นเหรอ แขกของสำนักจงหนานโปรดรออยู่ที่นี่ นี่ ดูแลเฮอาให้ดีด้วยล่ะ ขอรับ เรื่องแบบนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนงั้นเหรอ แล้วพวกเขาไปสู้กันที่ไหนล่ะ พวกเราเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าพวกเขาไปสู้กันที่ไหนน่ะ ฮะ มีหลายครั้งที่ปรมาจารย์นักศิลปะการต่อสู้ กระโจนออกไปสู้แบบนั้นน่ะ มันก็เหมือนกับในครั้งนี้แหละ ดูเหมือนว่าสำนักจงหนาน กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากสินะ ข้าไม่อยากเชื่อเลยว่าดาบอมตะของจงหนาน หนึ่งในผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดของหนึ่งในเก้าสำนักใหญ่ ยังคงอยู่ปกป้องฐานของสำนักจงหนาน มีเรื่องไม่คาดคิดโผล่มาอีกแล้วแฮะ พวกเราควรออกไปหรือเปล่านะ แล้วพวกเราไม่ควรออกไปงั้นเหรอ ถ้าเจ้าพูดแบบนั้นเราก็ออกไปไม่ได้สินะ การล่วงเกินศักดิ์ศรีของจอมยุทธทั้งเก้าสำนักใหญ่ มันก็เหมือนกับการเอาชีวิตไปทิ้ง เจ้าจำเรื่องก่อนหน้านี้ไม่ได้งั้นเหรอ หากมังกรดาบไม่มาตอนนั้น มันก็คงจะมีเรื่องอะไรบานปลายไปแล้ว แต่ว่าดูเหมือนในสถานการณ์นี้ พวกเขาดูจะไม่มีตัวเลือกมากนักนะ อย่าพูดถึงสำนักจงหนาน โดยไม่ได้คิดให้รอบคอบสิ แต่ข้าไม่คิดว่าข้าหยาบคายนะ แล้วยังไง มันก็อยู่ที่ว่าใครตีความเป็นยังไงไม่ใช่อย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่รู้สินะ ว่าคนจากป้อมปราการรกร้างน่ะ ไม่มีวันที่จะได้เป็นแขกของกลุ่มนักสู้ใดๆหรอก ป้อมปราการรกร้าง มีศัตรูเยอะเลยสินะ ดูเหมือนว่าจะไม่มีปรมาจารย์นักศิลปะการต่อสู้ ประจำอยู่ที่นี่แล้วสินะ ไม่ใช่ว่าพวกเจ้า ดูจะต้องการความช่วยเหลือมากมากเลยงั้นเหรอ พวกเราจะต้องการความช่วยเหลือ หรือไม่ต้องการ แล้วมันเกี่ยวยังไง พวกแก อย่าคิดมาดูถูกสำนัก กำลังภายในของพวกมัน ดูจะแข็งแกร่งกว่าคนจากสำนักจงหนานมาก ผู้เผ่าดาบทรราช ระหว่างมาที่นี่ เราเห็นศาลาอยู่สองสามแห่ง ข้าไม่อยากเชื่อเลยว่าเผ่าดาบทรราชจะมาถึงที่นี่แล้ว โอ้ ไอ้คนชั่ว ข้าได้ก่อนอย่างแรก เธอสืบทอดวิชาจากดาบอมตะ เจ้ากล้างั้นเหรอ เจ้าพวกเด็กเปรตจากป้อมปราการโลกลาง พวกแกมาทำอะไรที่เก้าสำนักใหญ่ อ๋อ พวกแกคงจะมาสร้างสมดุลในสงครามครั้งนี้สินะ เฮ้อ คงเห็นได้ชัดว่าเผ่าดาบทรราชมีกำลังที่เหนือกว่าสินะ พวกมันเลือกที่จะสู้ เพื่อเปิดทางโจมตีให้เออาสินะ โปรดช่วยข้าด้วย เออ แน่นอนอยู่แล้ว ข้าจะระวังหลังให้เจ้าเอง โอเค งั้น เออ ได้ซะ ย่างก้าวอัศนี บ้าเอ้ย นี่ข้าแพ้ให้เด็กพันนี้กันเหรอ